อันนี้สิบตรี สิบตรี น้อง น้อง น้องสิบตรี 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 เอาเลยครับ ออกใบสั่งให้หน่อย ออกใบสั่งให้หน่อย ออกใบสั่งให้หน่อย
ใบขับขี่ครับ
ออกใบสั่งให้หน่อย
ใบขับขี่ครับ
ออกเลยนี่ ออกใบสั่งเลย แปะไว้เลยหน้ารถเลย
ใบขับขี่ครับ
เอาใบสั่งแปะไว้หน้ารถเลย หมวกจราจรน่ะใส่รหัสด้วยนะ หมวกจราจรน่ะใส่รหัสด้วย ท่านครับ หมวกจราจรไม่มีรหัส หมวกจราจรไม่มีรหัส ใส่รหัสให้น้องเขาหน่อย หมวกจราจรอ่ะ
ห้ามจอดนะครับ ห้ามจอดนะ
ผมจอดในข้างทางไม่ใช่ไหล่ทาง นี่ขนาดผมจอดลงในป่าเลยนะเนี่ย ผมจอดลงในป่าเลยนะครับ แล้วเขาก็เอากรวยกั้นเห็นไหมเนี่ย เขาเอากรวยกั้นหมดเลย ซึ่งรถมันเหลือวิ่งได้แค่สองเลน เลนนี้กับเลนนี้วิ่งไม่ได้นะ เขาเอากรวยกั้นไว้เห็นไหม